Can see what comes my way, and I'm always lost.
สวัสดีครับ <laughs> ย้ายบ้านใหม่ครับ น้องๆมาถึงแล้ว นี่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 น้องน้อยอยู่นี่ กำลังโวยวายเลยกำลังโวยวาย น้อยอยู่นี่ นี่ลาต้า ลาต้าตังตัง นี่ติมพี่อ้วน นี่พี่ดำกำลังสำรวจกำลังสำรวจสำรวจใหญ่เลย อีที่ไหนนะที่ไหนนะ ที่ไหนนะ นี่นี่นี่กำลังตื่นเต้นกำลังตื่นเต้นติมหาเรื่องอีกแล้วติมหาเรื่องอีกแล้ว หาเรื่องอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้ว ลง หาเรื่อง หาเรื่องอะไรลูกนะ โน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  ตานิ่งนิ่งสุดเลยตานิ่งนิ่งมาก ตานิ่งมากเลย <laughs> เออติมเขาจะขี้ระแวง ย้ายปุ๊บ เนี่ยอ่ะต่างเข้าห้องน้ำแล้ว ต่างเข้าห้องน้ำก่อนอืม ปิดไปกันเป็นแถวอยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมมาอยู่นี่ก่อน นะครับ เดี๋ยวผมมานะครับผม อืมอะไรลูกนะ ติมติมติม โอ้ <laughs> อืม อืม ไม่ออกนะไม่ออกไม่ออกครับ อ่ะเดี๋ยวพ่อมานะ